สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขแปดทิศพิชิตความจน งวดวันที่สองมกราคม ให้เลขเด่น สี่ หนึ่ง เลขชุดสองตัว สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งสี่ ในงวดวันที่สิบหกธันวาคม เลขชุดสองตัว ห้าสอง เข้าสองตัวล่าง เลขประทัดไอ้ไข่งวดวันที่สองมกราคม ให้เลขเด่น สาม เก้า สี่ หก ศูนย์ ในงวดวันที่สิบหกธันวาคม เลขเด่น เก้าห้า เข้าสองตัวบน นำเลขเด่นประทัดไอ้ไข่จัดเป็นชุดสองตัว สามสี่ สามหก สามเก้า สามศูนย์ สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ เก้าศูนย์ เลขประชานิยมงวดวันที่สองมกราคม ให้เลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด เลขชุดสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า ในงวดวันที่สิบหกธันวาคม เลขชุดสองตัว เก้าห้า เข้าสองตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ